มากันแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับใจอีกแล้วนะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะมาพบกันในเวลา 11 โมงก่อนเที่ยงนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ ใครที่กำลัง มองหาหรืออยากได้รถนะคะ ตอนเดียวไปวิ่งงานนะคะ เอาแบบง่ายๆ ผ่อนสบายๆ วันนี้ เข้ามาดูไลฟ์สดของจุ๊บแจงได้เลยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าจ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ สำหรับนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จ้ะลูกค้าจ๋าเป็นอาณาจักรกระบะตู้ทึบตอนเดียวนะคะพร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานเลยนะคะ วันนี้นะคะจุ๊บแจงก็เดี๋ยวแจ้งที่อยู่ร้านกันนิดนึงนะคะ ใครที่บอกว่าอยากมาอยากเข้ามาหานะคะเข้าสามารถเข้ามาได้ที่ไหนนะคะร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ชานเมืองกรุงเทพจ้ะมีนบุรีหนองจอก ที่จ๋าเข้ามาเลยนะคะ ใครที่กำลังอยากมานะคะ แต่เข้ามาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ขึ้นทุกเพจขึ้นทุก map อยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถ หาเราได้นะคะ ในช่องทางแนะนำเยอะมากนะคะ ใครที่นะคะติดตามคลิปล่าสุดก็จะเป็นนะคะ4,900ได้อะไรนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่า4,900ได้อะไรบ้างนะคะ ได้รถ รุ่นไหนบ้างยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะได้รถ สวยๆปีใหม่ๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ คันนี้บอกมากแต่พี่จ๋าใครที่บอกว่า หารถวิ่งงานผ่อนแค่เดือนละ 7-8 พันคันนี้แนะนำเลยค่ะพี่ได้รถสีขาวด้วยได้รถปีใหม่ๆปี 2017 นะคะ แล้วก็ได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ เอากระทะผ่าด้วย อ่ะใครที่บอกอยากได้รถนะคะคันนี้ เหมาะมากเลย แล้วก็นะคะคันนี้นะคะได้ตู้ใหม่2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล็บของใช้งานด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวพร้อมวิ่งงานคุณลูกค้าหาเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คุณลูกค้าวันนี้เรามีรถให้เลือกเยอะแยะ หลากหลายมากมายเลย ใครกำลังมองหางบผ่อนเท่าไหร่ คุณลูกค้าหาเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะวันนี้พบกันในช่อง YouTube ของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวพร้อมตู้ทึบนะคะนึกถึงล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูกันคุณลูกค้าหาเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคุณลูกค้าใครอยากได้รุ่นไหนแบรนด์ไหนนะใครเป็นสาวกรุ่นไหนนะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเป็นคันๆไปเลยนะคะคุณลูกค้าใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้คุณลูกค้าค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้พาไปดูรุ่นไหนนะเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu All New D-Max นะคันนี้ได้เครื่อง 1.9 นะ Blue Power ปี 2017 ใครที่กำลังมองหา Isuzu อยู่ใครเป็นสาวก Isuzu นะคะเอาคันนี้ไปได้เลย ค่ะเอาคันนี้ไปได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ได้สีขาวด้วยได้พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งคุณลูกค้าหาล้อแม็กล้อกระทะผ่าจัดมาให้เต็มชุดได้รถปี 2017 คุณลูกค้าหาแต่งหล่อมาให้พร้อมคันนี้ remap มาให้พร้อมซิ่งด้วยคุณลูกค้าหา remap มาด้วยพร้อมซิ่งภายในระบบไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าภายในระบบไฟฟ้าติดตั้งตู้ทึบมาให้สูง2 เมตร 10นะคะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมแล้วด้วยสำหรับคันนี้นะคะภายในตู้นะคะปลูกไม้อัดให้อย่างดีคุณลูกค้าค่ะปลูกไม้อัดให้ตัดใหม่ให้จดทะเบียนให้พร้อมนะสำหรับคันนี้นะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันกันคุณลูกค้าใครที่เป็นสายซิ่งนะเอาคันนี้ไปได้เลยนะล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าด้วยคุณลูกค้าคะได้ยางปี 2020 โหลดหน้า remap มาพร้อมคุณลูกค้าค่ะ คันนี้ใครเป็นสาวกอีซูซุอยากได้รถแต่งซิ่งคุณลูกค้าค่ะแล้วเอาไปวิ่งงานวิ่งทำกินได้เอาคันนี้ไปได้เลยนะคะมีคนคอมเมนต์มาไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างรถกันก่อนสำหรับคันนี้คุณลูกค้าค่ะเป็น Isuzu All New D-Max เครื่อง 1.9 คุณลูกค้าค่ะใครกำลังหารถประหยัดน้ำมันแต่เอาไปวิ่งงานทำเงินได้คุณลูกค้าค่ะเอาคันนี้ไปได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนแค่ 7,000 คุณลูกค้าค่ะผ่อนแค่ 7,000 ผ่อนเบาๆได้รถไปวิ่งงานการปกติเช่ารถเขาอยู่คุณลูกค้าค่ะวันละ810วันก็ 8,000 แล้วแต่คันนี้ 30 วันคุณลูกค้าผ่อนแค่ 7,000 ถูกกว่าเช่ารถเขาด้วยได้รถตัวเองไปทำกินด้วยคุณลูกค้าหาคันนี้คุ้มมากออกรถแค่ 4,900 บาทเท่านั้นได้รถสีขาวด้วยเอาไปวิ่งกับบริษัทได้ไม่ว่าจะแบบจะเอาเข้าไปวิ่งกับบริษัทหรือว่าเอาไปวิ่งส่วนตัวคุณลูกค้าหาได้สีขาวแบบนี้นะเข้าได้ทุกที่ทุกบริษัทแน่นอนที่ร้านเรานะคะเน้นรถที่คุณลูกค้าเอาไปใช้งานได้จริงเอารถไปใช้เอารถไปหาเงินนะคะไม่ต้องเอารถไปซ่อมนะคะใครที่แบบอยากได้รถมือสองแล้วดูไม่เป็นคุณลูกค้าหาเข้ามาได้เลยที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์พอรถทุกคันเราคัดสรรคุณภาพมาให้แล้วนะคะถ้ารถไม่ดีรถเคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเราไม่ซื้อเข้ามาแน่นอนคุณลูกค้าอยากได้รถดีต้องที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะเป็นปี 2017 เครื่อง 1.9 หรือใครนะคะที่เป็นสายโตโยต้าคุณลูกค้าหาสายแบรนด์หลักอีกแบรนด์หนึ่งสายโตโยต้าคุณลูกค้าหา เอาคันนี้ไปได้เลย ใครที่บอกว่าเครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันแล้วเครื่อง 2004 อยากได้เครื่องใหญ่ๆ แต่ประหยัดน้ำมันเหมือนกันเราก็มีให้สำหรับคันนี้คุณลูกค้าค่ะเป็น Toyota Hilux Revo นะเครื่อง 2.4J นะคันนี้ได้โฉมหน้า Rocco ด้วย ได้รถปี 2018 หน้า Rocco คุณลูกค้าหาสำหรับคันนี้ได้สีขาวเดิมเลยนะ ได้พร้อมยางใหม่ด้วยคุณลูกค้า ตัวแม็กของเขานะคะเป็นแม็กเดิมจากศูนย์นะคะแล้วก็ได้ยางปีใหม่ที่ทางร้านดูแลให้ ภายในของคันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะไม่แค่ 70,000 โลเท่านั้นคุณลูกค้ารถมือเดียวป้ายแดงสภาพกริบๆรถเดิมทุกจุดคุณลูกค้าหา ไม่เดิมแค่กันชนหน้าที่เรายกใส่ใหม่ให้แค่นั้นคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะส่วนตู้ทึบนะคะสูง2 เมตร 10ที่ร้านสั่งตัดใหม่ให้ด้วยเช่นกันคุณลูกค้าหาตู้ทุกใบที่ร้านนะคะเราสั่งตัดใหม่ให้ภายในปลูกไม้อัดอย่างดีนะคะคุณลูกค้าหาจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมรถทุกคันพร้อมใช้งานทุกคันคุณลูกค้าหาอันไหนเสริมเติมแต่งมาที่ต้องจดทะเบียนนะที่ร้านจดทะเบียนดูแลให้หมดนะคะภาษีพรบที่ร้านดูแลให้ครบให้พี่ได้รถไปพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะพี่ขาใครที่บอกว่ากลัวตู้แบบ ไม่ได้จดทะเบียนต้องไปเสียตังค์เสียเวลาที่แบบกรมขนส่งอีกวัน2วันกว่าจะจดได้คุณลูกค้าเอาที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยเพราะเราดูแลให้ครบจดทะเบียนให้ครบทุกอย่างแล้วคุณลูกค้าหาสำหรับคันนี้ได้รถปี 2018 แบรนด์หลักออกรถแค่ 4,900 บาทได้เครื่อง 2,400 ดีเซลนะคะผ่อนแค่ 8,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าใครกำลังมองหารถผ่อนเบาประหยัดน้ำมันได้แบรนด์หลักดูแลง่ายอะไรหาง่ายการมาทานั้นง่ายคุณลูกค้าหาเอาคันนี้ไปได้เลยสำหรับคันนี้นะคะหรือว่าใครนะคะอยากได้สายบรรทุกหนักขึ้นอีกเราก็มีให้คุณลูกค้าหารถกระบะตู้ทึบตอนเดียวเพลาเดิมเพลาลอยเรามีให้หมดรถกระบะคอกซิ่งเพลาเดิมเพลาลอยเรามีให้หมดคุณลูกค้าหาเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวเราจัดให้คุณลูกค้าหาเรามีรถให้เลือกหลากหลายเยอะแยะมากมายนี่เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะคุณลูกค้าหาเรายิ่งมีให้คุณลูกค้าเยอะมากนะคะเพราะเรานะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียววิ่งงานของคุณลูกค้าเลยนะคะใครมองหารถกระบะตอนเดียววิ่งงานต้องนึกถึงที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครอยากได้ Revo Rocco ปี 2018 ไมล์แค่ 70,000 โลคันนี้นะคะน้องรอเจ้าของมาจองอยู่คุณลูกค้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของน้องอยู่นะคะถ้าใครไม่อยากพลาดคันนี้คุณลูกค้าค่ะรีบทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าใครนะคะอยากได้แบบ อยากได้ผ่อนเบากว่านี้อยากได้ผ่อนหลัก 7,000 แต่อยากได้โตโยต้าเราก็มีให้เดี๋ยวเราไปดูกันคุณลูกค้าค่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ปี 2016 คุณลูกค้าค่ะแต่ผ่อนแค่ 7,000 บอกเลยว่าคุ้มมากผ่อนแค่ 7,000 คันนี้นะคะได้รถเดิมทุกจุดคุณลูกค้าหาคันนี้ได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะมาพร้อมเครื่อง 2.4J นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคุณลูกค้าค่ะมาในโฉมเกียร์ 5 สปีดของ Toyota เขานะคะคันนี้กันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำเดิมออกจากศูนย์เลยคุณลูกค้าค่ะตาไฟของน้องยังใสอยู่ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะคุณลูกค้าคะตัวกระจังหน้าก็เป็นสีดำเดิมจากศูนย์สีขาวเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้มีกลับสีอะไรมาคุณลูกค้าหารถไม่เคยผ่านการทำกลับสีมานะคะคุณลูกค้าทุกคันเราคัดสรรมาให้แล้วส่วนตู้ทึบนะสูง2 เมตร 10นะคะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมด้วยเช่นกันคุณลูกค้าตู้ทึบตัดให้ใหม่คุณลูกค้าเราสั่งจากร้านประจำร้านที่มั่นใจได้ว่าตู้ได้มาตรฐานแน่นอนคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้พร้อมยางปีใหม่ ได้พร้อมยางปีใหม่ภายในฟังก์ชันยังใช้งานได้ครบคุณลูกค้าได้โตโยต้าด้วยได้ปี 2016 เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าหาใครที่อยากใช้เงินออกรถน้อยๆเอกสารในการออกรถง่ายๆนะคะเข้ามาได้เลยนะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะเพราะเอกสารในการออกรถง่ายมากๆเพียงแค่4อย่างเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าหาแค่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะคุณลูกค้าหาเอกสาร2อย่างนี้ทุกอาชีพต้องมีอยู่แล้วในการยื่นกู้ไฟแนนซ์คุณลูกค้าหาแล้วก็อย่างที่3นะขอเป็นสลิปเงินเดือนใครไม่มีสลิปเงินเดือนคุณลูกค้าหายื่นหนังสือรับรองเงินเดือนได้แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่4ขอเป็น statement ย้อนหลัง6เดือนเอกสารแค่4อย่างเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้พร้อมเงิน 4,900 บาทหรือว่าใครค้าขายคุณลูกค้าหาแค่2อย่างเท่านั้นที่ต้องหาเพิ่มมาคือบิลใบเสร็จซื้อของกับรูปถ่ายหน้าร้านคุณลูกค้าหาแล้วก็เกษตรกรยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่คุณลูกค้ามีสมุดเล่มเขียวเล่มเดียวนะคะมีสมุดเล่มเขียวใบเดียวนะก็สามารถออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้แล้วพี่ขาที่เหลือเดี๋ยวให้ไฟแนนซ์หนูจัดการเองลงตรวจหน้างานลงตรวจที่สวนเองคุณลูกค้าหาไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะเอามาแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจัดการให้ สำหรับคันนี้ได้รถปี 2016 เครื่องยนต์ดีเซลคุณลูกค้าค่ะหรือว่าใครนะที่อยากได้สายบรรทุกหนักกว่านี้เราก็มีให้เดี๋ยวเราไปดูสายบรรทุกหนักกันนิดนึงคุณลูกค้าค่ะใครเป็นสายบรรทุกนะคะสายขนคุณลูกค้าหาเรามีให้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันกันด้วยคุณลูกค้าหาสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu All New D-Max นะคันนี้มาพร้อมเครื่อง 3.0S ใครเล่นเครื่อง 2.5 อยู่ แล้วอยากลอง up size อยากได้รถที่มันแรงขึ้นพี่ขาเอาคันนี้ไปได้เลยคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้ Isuzu All New D-Max นะได้เครื่อง 3.0S ปี 2018 สีขาวเดิมแบบนี้คุณลูกค้าหา บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก คุ้มมากรถสวยโคตรคุ้มคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะล้อหน้าได้ล้อแม็กด้วยได้แม็ก GE 37นะคะตัวอักษรสีแดงได้ยางใหม่คุณลูกค้าค่ะเราใส่ไปให้สำหรับคันนี้ค่ะคุณลูกค้าหาสายบรรทุก 4-5 ตันเอาไปได้เลยเสริมคอกเพลาลอยมาให้พร้อมคุณลูกค้าเดี๋ยวให้ดูล้อละด้านหลังนิดนึงด้านหลังของเขานะตัวล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะผ่านะคะยาง XCD2 Michelin นะเสริมเพลาลอยมาให้พร้อมคุณลูกค้าหาใครเป็นสายบรรทุกนะเอาไปได้เลยสำหรับคันนี้นะเพลาลอยนะเป็นของ TCPY ด้วยคุณลูกค้าหาเพลาลอยเป็นของ TCPY ได้ล้อกระทะผ่า XCD2 ยางมิชลินยางใหม่นะคะคุณลูกค้าหายางยังพร้อมใช้งานต่อได้อีกยาวคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเสริมแหนบมาให้แล้วด้วยคุณลูกค้าหาใส่เพลาลอยให้ไม่พอเรายังเสริมแหนบมาให้ปกติเสริมเพลาลอยคุณลูกค้าหาเขาไม่เสริมแหนบให้เราเสริมแหนบให้วันนี้ใส่ให้เป็นตับเลยคุณลูกค้าหาจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมได้โช้คไฟด้วยคุณลูกค้าหาโช้คต้นเดียวมันบรรทุกไม่พอเราใส่ให้2ต้นเลยคุณลูกค้าหาฝั่งละ2ต้นได้ไป4ต้นคุณลูกค้าคุ้มๆแบบนี้เลยตัวคอกนะคะคุณลูกค้าหาเป็นคอกเลส ผสมเหล็กนะคะคุณลูกค้าหาเลสผสมเหล็กสูง1.30 เมตรจากขอบกระบะแบบนี้นะคะไซส์มาตรฐานของขนส่งคอกเพลาลอยนะคะคุณลูกค้าคะใครวิ่งคอกอยู่แล้วอยากได้คอกไซส์มาตรฐานคอกที่พร้อมทำกินได้จริงๆคุณลูกค้าหาไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะเอาคันนี้ไปได้เลยนะตัวกระบะมีการดามกระบะมาให้พร้อมแล้วนะใครอยากเอาไปบรรทุกนะคันนี้พร้อมบรรทุกได้เลยพี่แค่ซื้อผ้าใบมาคลุมแค่นั้นพี่ก็ใช้ได้แล้วนะสำหรับคันนี้นะ สวัสดีพี่เบนออนิวด้วยนะคะขอดูตู้ทึบหน่อยครับ ได้ค่ะพี่เบนพี่เบนดูเป็นโตโยต้าอีซูซุดูแบรนด์ไหนไว้เอ่ยที่ร้านหนูมีเยอะมากเลยพี่อยากได้แบรนด์ไหนคะเดี๋ยวหนูพาไปดูสำหรับคันนี้นะพี่ขา พี่เบนเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องหนูด้วยนะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาหนูอัพคลิปพี่เบนจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี 2018 เครื่อง 3,000 นะด้านหลังสติกเกอร์ Isuzu D-Max DDI ยังอยู่ครบนะคะพี่ขาสำหรับคันนี้นะได้รถเครื่อง 3,000 ปี 2011 18 กระบะคอกสูงเพลาลอยดามกระบะมาให้พร้อมใส่โช้คไฟ2ต้นฝั่งละ2ต้นมาให้พร้อมล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยมาให้แล้วด้วยพี่ขาสำหรับคันนี้นะภายในของเขานะ ไปฟังแดดยังไม่ได้แกะออกเลยนะสำหรับคันนี้นี่ใหม่มากค่ะพี่ขามือเดียวป้ายแดงเลยมือเดียวป้ายแดงออกศูนย์เลยสำหรับคันนี้นะพวก book service ทุกอย่างยังมีให้ครบนะพี่เบนดูตู้ทึบอยากดูอีซูซุโตโยต้าค่ะพี่ขาเดี๋ยวพาไปดูค่ะพี่ขาบอกน้องนิดนึงเดี๋ยวน้องพาไปดูนะคะพี่เบน สำหรับคันนี้นะคะพี่ขา book service ทุกอย่างมีให้พร้อมนะคะโอเค นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูคุณลูกค้าค่ะใครอยากได้แล้วเอาไปเข้าศูนย์อีกก็ได้คุณลูกค้าค่ะทุกอย่างมีให้พร้อมนะคะ คู่มือยังมีให้ book service ยังมีให้คุณลูกค้าค่ะเครื่อง 3,000 นะสำหรับคันนี้ใครเล่นเครื่อง 2,500 อยู่แล้วอยาก up size พี่ขาแนะนำเลยเครื่อง 3,000 พี่ต้องลองดูสักครั้งเพราะว่าแบบ ติดใจแน่นอนนะคะพี่เบนบอกว่าอีซูซุได้ค่ะพี่อีซูซุหนูมีสีขาวกับสีเมทัลลิกพี่ขาสีขาวกับสีเมทัลลิกอยากได้สีไหนเอ่ยเดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวคันต่อไปหนูพาไปดูเลยค่ะพี่เว้นบอกหนูนิดนึงว่าอยากดูสีไหนเดี๋ยวหนูจะได้พาไปดูถูกคันจะได้ถูกใจเลยค่ะพี่เบ้นค่ะ โอเคสำหรับคันนี้นะได้เครื่อง 3,000 ภายในระบบไฟฟ้าเกียร์ 5 สปีดนะสำหรับคันนี้รถเครื่องเดิมๆนะไม่มีตัดดัดแปลงมาการันตีว่ารถทุกคันของเราคัดสรรคุณภาพมาให้แล้วคุณลูกค้าค่ะคันนี้เดี๋ยวให้ดูในห้องเครื่องนิดนึงนะคะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูพี่เบนซ์คอมเมนต์มาบอกหนูนิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูคันนี้เสร็จเดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะพี่คะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูก่อนสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเครื่องกริบมากพี่ขาน็อตไม่เคยขยับเลยนะน็อตห้องเครื่องไม่เคยขยับนะป้ายเพจป้ายมอกคือแบบสวยกิ้งน็อตป้ายเพจป้ายมอกทุกอย่างยังอยู่ครบไม่เคยโดนไขนะพี่ขาประแจไม่มีรู้จักนะสำหรับรถคันนี้นะคะพี่ขา นี่ สวยมากพี่ขาดูหัวน็อตได้เลยนะหัวน็อตเดิมหมดเลยนะไม่เคยแบบมีรอยบิ่นสีไม่มีถลอกเลยนะคะป้ายมอกนะน็อตมอกนะป้ายมอกยังเป็นสีดำมีรอยแต้มสีเหมือนเดิมตอนออกจากศูนย์เลยนะคะ พอหม้อน้ำยังขาวใสเหมือนเดิมเลยสำหรับคันนี้นะฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นี่ยังจิกเล็บได้อยู่เลยนะคะยังนิ่มๆอยู่เลยนะสำหรับคันนี้นี่ เดิมมากค่ะพี่ คันข้างๆที่กำลังรีวิวอะครับสีเมทัลลิกเหรอคะคันนี้สวยมากค่ะพี่ขาพี่เบนซ์รอหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะพี่เบนซ์คันนั้นสวยมากไม่แค่30,000 โลด้วยบอกพี่เบนซ์ก่อนคนแรกเลยว่าไม่แค่30,000 โลคันนั้นคันนี้นะพี่ขาได้เครื่อง 3,000 เดิมนี่พี่ขาแบบ จุดแต้มสีนะคะเดิมจากศูนย์ทุกอย่างมีให้พร้อมนะนี่ ตรงหัวน็อตนะคะตรงหม้อน้ำอะไรพวกนี้จุดแต้มสียังอยู่เดิมให้อยู่เลยนะสำหรับคันนี้ใครอยากได้รถสายบรรทุกแล้วอยากได้รถเดิมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนบรรทุกอะไรมาพี่ขาใครที่กลัวว่าแบบบรรทุกหนักมาหรือเปล่ารถดัดแปลงมาหรือเปล่าออกคันนี้ไปได้เลยนะคะเดิมแน่นอนค่ะพี่ขาใครอยากได้นะทัก inbox เข้ามาได้เลยหรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะเดี๋ยวหนูโทรกลับนะคะพี่ขาใครนะคะอยากโทรหาปลายก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินปักเบอร์ไว้ให้ โอเค เดี๋ยวให้พี่เบนดูเครื่องคันข้างๆ คันข้างๆคันนี้พี่ขาใครได้ไปคุ้มมาก ได้รถแบบปี 18 แต่ไม่แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ พี่ขาเป็น Isuzu All New D-Max นะคะ 1.9 DDI Blue Power สำหรับคันนี้ได้เครื่อง 1.9 DDI Blue Power พี่ขาได้รถปี 2018 นะคะ รถปี 2018 เครื่อง 1.9 พี่ขา คันนี้นะคะไม่แค่ 30,000 โลเท่านั้นได้สีเมทัลลิกสีพิเศษของเขาด้วย ปกติสีนี้ถ้าออกป้ายแดงต้องเพิ่มราคาอีกประมาณหมื่นนิดๆคุณลูกค้าหาถึงจะได้สีนี้มา ได้สีพิเศษเดิมจากศูนย์เลยนะ ไม่ใช่รถไม่เคยมีกับทรงกับสีมานะสำหรับคันนี้สวัสดีคนดู 5 คนด้วย เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมกด subscribe ช่องให้หนูด้วยนะคะ กดแชร์ก็ได้กด subscribe ช่องกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ขาเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อน คันนี้รถเดิมมากเลยนะคะ ไม่มีโหลดหน้ามานะ ไม่มีโหลดหน้าโหลดหลังมานะ พิเศษกว่านั้น ใครเป็นสายบรรทุก 3 ตันแล้วไม่อยากได้เพลาลอยนะพี่ขาใครเป็นสายบรรทุก 3 ตันแต่ไม่ใช้เพลาลอย ไม่อยากได้เพลาลอยพี่ขาเอาคันนี้ไปได้เลย เพราะเราแต่งมาให้เต็มมากสำหรับคันนี้นะล้อหน้าของเขานะมาพร้อมแม็ก GE 37นะตัวอักษรสีแดงตัดแบบนี้นะพี่ขาได้พร้อมยางแม็กซิ่งนะ ยางซิ่งขอบ หาขอบแป๊บนึงนะคะพี่ขา ได้พร้อมยางใหม่นะสำหรับคันนี้นะคะ หาไม่เจอค่ะ หาไม่เจอ ขอบ16หรือ18 18ค่ะพี่ค่ะ ได้พร้อมแม็กซิ่งขอบ 18 นะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ยางใหม่ไม่เคยแตะถนนนะคะ ได้สีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะล้อหลังก็เป็นล้อกระทะผ่าพี่ขาถ้าล้อกระทะผ่าบอกเลยว่าต้องมาคู่แหนบ คันนี้เราใส่ล้อกระทะผ่าใหม่ให้ล้อกระทะผ่าใหม่กริบนะคะได้ยางใหม่นะคะพี่ขาสติกเกอร์ตามิชลินยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ เป็นยาง XCD2 นะคะ รหัสยาง 22575 R14C นะคะ พี่ขายางใหม่สติกเกอร์ตายางไม่ได้แกะนะ เอามาติดให้คุณลูกค้าไว้ได้ดูกันว่ารถเราใหม่จริงนะคะสำหรับคันนี้นะ เสริมแหนบมาให้ด้วย พี่ขาเดี๋ยวมาดูแหนบกัน คันนี้บอกเลยว่าใส่แหนบมาแน่นมาก ปกติไม่มีคันไหนใส่แน่นขนาดนี้ คันนี้ใส่ให้แน่นมาก บรรทุกสัก3 ตันได้สบายเลยค่ะ พี่ขาสำหรับคันนี้2 ตันครึ่ง3 ตันนะพี่ขาไม่ต้องไปเสริมเพิ่ม เราเสริมมาให้แล้วนะคันนี้เราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมด้วยนะพี่ขายางอะไหล่นะคะ มีให้พร้อมนะไม่ถอดออกด้วย พี่ขาใครอยากได้รถที่แต่งให้พร้อมเต็มชุดแบบนี้ เอาคันนี้ไปได้เลยนะคะในส่วนของตู้ทึบนะคะ เห็นแหนบไหมเอ่ย เห็นไหม เห็นอยู่ใช่ไหมคะแหนบนะคะเราใส่ใหม่ให้จดทะเบียนให้พร้อมพี่คะได้ท่อเดิมนะไม่มีตัดดัดแปลงไม่ได้แปลงปลายท่อมานะยางอะไหล่ยังมีให้พร้อมนะแล้วก็ตู้ทึบนะก็สูง2 เมตร 10นะเราจัดจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะตู้ทึบตัดใหม่พี่คะนี่ตู้ทึบนะคะสามารถเปิดได้จนสุดแบบนี้มีที่เกี่ยวให้พร้อมนะคะพี่คะใครที่สงสัยว่าแบบตู้ทึบเปิดได้สุดไหมเปิดได้สุดนะคะภายในปลูกไม้อัดให้อย่างดีนะคะพี่ขาสูง2 เมตร 10จากพื้นกระบะจนจรด ความสูงของตู้นะสูง2 เมตร 10ตามมาตรฐานขนส่งเลยนะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะคะได้แม็กไลเนอร์เดิมดีแม็กนะออกศูนย์นะคะสำหรับคันนี้นะทุกอย่างมีให้พร้อมนะพี่ขาบอกเลยว่าคุ้มมากตู้ทึบก็ตัดมา 20,000 แล้ววันนี้เราใส่ให้ไปฟรีๆส่วนล้อกระทะกับล้อแม็กแค่ล้อกระทะก็ประมาณ10,000 กว่าบาทพี่ขาล้อกระทะยางใหม่ประมาณ10,000 กว่าบาทล้อแม็กอีกชุดยางประมาณ 20,000 นิดๆเราใส่ให้ฟรีคันนี้ได้ล้อแม็ก ล้อกระทะเสริมแหนบมาให้แล้วด้วยพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้ชุดแต่งประมาณ 50,000 กว่าบาทเราก็ใส่ให้พร้อมยังไม่รวมของแต่งของแถมเพิ่มเติมอีกพี่ขาใครนะคะที่อยู่ที่ไหนนะพี่ขาออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้หมดเลยนะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้มินเข้าด้านนู้นนะคะ ภายในของรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากสวยกริบมากขนาดพลาสติกใสภายในยังไม่ได้แกะเลยนะคะพี่ขาพลาสติกใสภายในยังไม่ได้แกะเลยนะมาพร้อมเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะถ้าเครื่อง 1.9 จะได้เป็นเกียร์6 สปีดนะพี่ขาตัวแบบวิทยุนะทุกอย่างใช้งานได้ครบนะต่อ USB AUX ได้นะปรับเพิ่มเสียงทุกอย่างได้นะแอร์ manual คุณลูกค้าหาที่จุดบุหรี่ยังใช้งานได้นะไม่เชื่อลองเอานิ้วแหย่ลงไปได้นะคุณลูกค้าภายในนะคะตามสไตล์ Isuzu เลยจะได้เป็นเบาะไวนิลสีแบบสีเทาๆแบบนี้ถ้าโตโยต้าก็จะได้เป็น สีดำแต่ถ้า Isuzu จะได้เป็นสีเทานะคันนี้เราติดฟิล์มใหม่ให้ด้วย เราเพิ่งติดฟิล์มใหม่ไปให้คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคุ้มมากใครที่ได้รถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไปเราดูแลให้ครบจบแล้วนะคะพี่หาภาษีพรบทุกอย่างมีให้นะประกันภัยมีแถมให้กับไฟแนนซ์นะคะทุกอย่างมีให้พร้อมนะฟิล์มเราติดใหม่ให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องคันนี้กันค่ะพี่เบนค่ะห้องเครื่องคันนี้ก็สวยกริบมากเหมือนกันนะคะพี่ขารถเดิมมากเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะพี่เบนขาถูกใจไหมคะคันนี้ ถูกใจไหมเอ่ย นี่ตัวอักษรด้านหน้า Isuzu นะคะคันนี้ก็ แปลงเป็นสีแดงให้ที่ร้านแปลงใหม่ให้นะคะ สั่งให้ช่างซื้อมาใหม่ให้เลยนะคะ ตัวอักษรนี้นะคะพี่คะ นี่ภายในห้องเครื่องเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่หัวน็อตเลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีการดูรถมือสองกันด้วย ปกติจะทำเป็นคลิปให้วันนี้ไม่คุณลูกค้าคะเดี๋ยวสอนให้ดูใน ดูตั้งแต่แบบ ดูในไลฟ์สดนี้เลยพี่ขาเริ่มดูเลยคุณลูกค้าเริ่มจากแบบหัวน็อตได้เลย หัวน็อตเดิมต้องเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะจะไม่มีรอยไขนะคะหรือว่าแบบ รอยแบบถลอกอะไรนะคะ ถ้าแบบเป็นสีเทาแบบนี้จะมีการพ่นสีทับมาจากศูนย์นะคะ ถ้าเคยโดนขันนะคะสีมันจะถลอกนิดๆคุณลูกค้าค่ะแต่อันนี้เดิมเลยนะคะ หรือว่าดูตรงน็อตตรงป้ายเพจก็ได้อีซูซุนะคะป้ายเพจเดิมตัวน็อตจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าสีดำหายไปแสดงว่าเคยถอดป้ายเพจเคยมีเกล็ดสีด้านหน้ามานะคะคันนี้นะคะตัวแบบ นี่ หัวน็อตตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะยังมีรอยแต้มสีเดิมอยู่นะคะ ยังมีรอยแต้มสีเดิมอยู่นะ แสดงว่าพวกหม้อน้ำไม่เคยถอดออกมานะคะ คุณลูกค้าค่ะยังเป็นหม้อน้ำเดิมทุกอย่างยังเดิมอยู่นะคะ ดูสีด้านข้างทั้งสองข้างนะ ยังบางยังแบบยังเป็นสีเดียวกันทั้งสองข้างนะสำหรับคันนี้เดิมมาก ตัวฝากระโปรงก็เดิมคุณลูกค้าค่ะนี่ รอยเม็ดอาร์คค่ะทุกอย่างยังอยู่ครบนะซีลซิลิโคนตรงนี้ยังนิ่มอยู่คุณลูกค้าค่ะไม่มีการโป๊สีทำให้หนานะคะหรือว่าแบบเวลาจิกเข้าไปนะ ไม่ได้แข็งสู้เล็บนะคุณลูกค้าอันนี้ก็เดิม ตัวฝากระโปรงคุณลูกค้าหา ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิม เพราะว่าไม่เคยถอดฝากระโปรงมาเก็บนะการันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยมีชนมาแน่นอนพี่ขาไม่เคยมีชนหนักเข้ามานะคะหรือว่าใครบอกว่ามันชนแล้วไม่ได้เก็บหรือเปล่าพี่ขาถ้าชนนะคะ ยังไงฝากระโปรงก็ต้องถอดเก็บแสดงว่าคันนี้ไม่เคยมีชนมาแน่นอน ใครอยากได้รถเดิมนะ เอาคันนี้ไปได้เลยนะคะพี่ขา ใครอยากได้รถเดิม พร้อมใช้งานที่สำคัญผ่อนเบาๆเอาคันนี้ไปได้เลย คันนี้ได้รถปี 2018ค่ะไมล์แค่ 30,000 กิโล มือเดียวป้ายแดงพี่ขาสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะผ่อนแค่ 8,000 ที่สำคัญออกรถแค่ 4,900 บาทเท่านั้นพี่ขา 4,900 บาทได้ชุดแต่งเต็มล้อแม็กล้อกระทะผ่า พร้อมยางบรรทุก XCD2 พี่ขาพร้อมยางบรรทุก XCD2 นะคะ ด้านหลังเสริมแหนบมาให้พร้อม เสริมแหนบพร้อมบรรทุก 2 ตันครึ่ง 3 ตันได้สบายค่ะพี่ขาตู้ทึบก็ตัดใหม่ให้สูง2 เมตร 10 จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อม ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆ พอได้รถสวยค่ะสรรคุณภาพมาให้แล้ว พร้อมวิ่งงานพร้อมบรรทุกได้เลย ใครอยากได้คันนี้เข้ามาจัดได้เลยนะคะพี่ขาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครอยากโทรหาปลายนะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ค่ะ 086 ค่ะ 448 8958 ค่ะ 086 ค่ะ 448 8958 ใครอยากโทรเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามเรื่องรถคันไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ สวัสดีคนดู 5 คนด้วย ทั้ง 5 คนใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมไหมคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ถ้าไม่คอมเมนต์มานะคะน้องขอตัวก่อนคุณลูกค้าหาอยากดูคันไหนคอมเมนต์มานะคะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์มาวันนี้น้องขอตัวก่อนคุณลูกค้าหาวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนคุณลูกค้า